Good morning everyone ตอนนี้เราอยู่กับช่องนาริตะ Channel ตื่นแล้วนะครับผม เช้านี้เป็นเช้าแรกของคุณพ่อคุณแม่ ตุตะจัง กิปิด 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 ยิ้มแน่
หน้าบูดแต่จู
หน้าขาวคอนล่อนให้ไหน เช้านี้พี่น้องตื่นแล้วนะครับผม เป็นเวลาจักโมงแล้วนี่
จาก
11 โมง 10 โมง
เนาะ
พ่อแม่ลูกตื่นแล้วจ้า Say hello everyone ผู้สาวส่ำน้อยก็ตื่นแล้ว
ยิ้มหวานหวานก่อน
ผู้สาวส่ำน้อยก็ตื่นแล้ว
เสื้อ
ไว คือสาวเกาหลีแท้วะ คือสาวเกาหลีแท้วะ
เกาหลี เกาหลี เกาหลี
โอ้ย บ่ำ มันบ่ำ มันค้างบ่ำ ให้ดี
อีนา อีนาจะไปเที่ยวไสลูก เราจะไปเที่ยวไหนกัน
ๆ นี่จะไปเที่ยวไหนคะ เที่ยวหลังบ้าน ครับพ่อ นั่งกลางๆ นั่งกลางๆ เออ คือโพดใช่ไหม คนมีพ่อมีแม่ตัวนี้ คนมีพ่อมีแม่ตัวนี้ คือดีแท้ โอ้ย ผู้สาวใส่หมวกกันน็อก
เอา
เมื่อคืนนี่ก็นอนดีอยู่พี่น้อง นอนดีอยู่ ทำไมทางลูกก็นอนหลับดี เพิ่นน่ะ จุ๊บพ่อยัง จุ๊บพ่อยังคะ จุ๊บพ่อยัง จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย เออ
เขิน เขิน
เบิ่งทีวีพี่น้อง เบิ่งทีวี ดูทีวี
พญาคันคาก
ตอนนี้แย่ปากยังไงนะ โอ้ย เห็นผู้ให้ ปากคือบรรยากาศอีหลีเนาะ เพื่อพอได้ปะปาก แบบพี่แบบนี้ บอมองนี่ มองมันงงมากข้างล่างสองข้างนะ คลิปเมื่อคืนนี่พันลงอยู่คลิปเต็ดว่าสิลงอยู่นะ สวัสดี FC สุขุสุขคนพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกที่คุณพ่อคุณแม่คุณลูกนอนนำกัน นอนดีดี ตอนนี้ตาบ่ตื่นเลย ตื่นเทื่อเดียวแม่นบ่ เอ้ย เท่านั้นบ่
แม่น แต่ว่าตื่นอัน ตอนตื่นมากินนมมันสองสามเทื่ออยู่เด้
ตื่นแอะซื่อแม่นบ่
แอะซื่อๆ แอะมากินนม
ตื่นแอะซื่อๆ เป็นสาวแล้วก็ฮู้จักความขึ้นหลายอยู่ มันเป็นซีรีส์ไง เป็นซีรีส์ ถือมากกว่าซีรีส์พี่น้อง ดูพี่ยูกิ อันนี้ก็ญี่ปุ่นเหมือนกันบ่นี่ ยูกินี่ อันนี้ก็ญี่ปุ่นเหมือนกันนี่ ยูหยังนี่ ยูหยังนี่ จะกินข้าวอะไรครับเช้าเนี้ย ปิ้งไก่บ่ ป้าปิ้งไก่มาให้ คือนางข้อเงินคือเดียว ป้าแจ๋วซื้อปิ้งไก่มาฝาก ป้าแจ๋วไปแล้วพี่น้อง ป้าแจ๋วซื้อปิ้งไก่มาฝาก ยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า งานปีใหม่นาริตะก็ขึ้นไลฟ์สดอยู่นะ กลุ่มปิด 21 22 นะ นาริตะก็ขึ้นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยอยู่ ไปพาเมื่อคืนนี่ เมื่อคืนนี่เรียบร้อยอยู่ติ สมหวังอยู่บ่เมื่อคืนน่ะ
เธอล่ะสมหวัง
เธอน่ะล่ะสมหวังอะนะ
เธอล่ะสมหวัง เอ้า ชี้หน้าแม่ทำไม
อ่ะ จุ๊บแม่หน่อย ปูชูไอติ อ่ะ ปูชูอีสิ ปูชูแน่ ปูชูแน่ ปูชูใคร อ๋อ เอาไว้จุ๊บพ่อเลยเนี่ย จุ๊บ จุ๊บพ่อหน่อยเร็ว จุ๊บแน่ ไปเที่ยวปะ
เขิน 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 เอ้า เอ้า
เป็นสาวแล้ว เจ้านายก็บ่ให้จูบเด้อ เจ้านาย 2-3 ปีมันก็บ่ให้จูบแล้ว แล่นหนีอย่างเดียว พูดนะ โอ้ คือคักแท้วะ คือคักแท้พี่น้อง แม่เพิ่นก็ดีหลาย
ดีหลายตัวเดียวอยู่กับลูก ดีหลาย ปลื้มพระทัยหลาย
เอา เขาเอาไปสีแดงให้บ่อยู่หั่นน่ะ คือเขาเปลี่ยนสีใหม่แต่ละปีนะ ฮะ
ก็สีนี่แหละมั้ง
โอ้โห
สีส้ม
เห็นแต่ข้างหน้า ข้างหลังไม่เห็นเทื่อเว้ย โอ้ เพลงโกกีร้องเพลงนี้บ่เนี่ย นางคือบ่ร้องเพลงสี่ขนาด นางก็ร้องไปอีกอย่างหนึ่ง ฉันว่า เอ้า เพลงนี้เป็นยังไง คือเป็นสัน ฉันว่า กุดชุม ก็เป็นลงสัน ฉันว่า บ่ได้แท้เป็นน้ำคนร้อง โอ้ จะไปไหน ลงมาข้างล่างมา
ไปเต้น ไปเต้น
ไปเต้น อ่ะ ฟ้อน ฟ้อนแล้วแล้ว อย่านะ อย่ากดนะ ขอค่ะ ขอ ขอ อ่ะ เอาไปเถอะ ปากแบมบิ ปากแบมบิ ทำอย่างนี้ โอ้ เด้อนางเด้อกะเด้อ เด้อนางเด้อ ตึม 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 ตึม
นางลี
หาวแล้วพี่น้อง อ้าปากแล้ว โชว์ความสวยหน่อยเร็ว
ไปแล้วมาผมแต่แรก
โชว์ความสวยหน่อยเร็ว ขึ้นนะ ขึ้นนะ โอ้ย เออ
จัดการโลด
เออ เอาก่อนนะ ฮารี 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 อู ฮารี ปุชุ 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 ปุชุก่อน ปุชุ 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 เข้าใจแล้ว ปุชุ จุบแล้ว อ่ะ Give me five ก่อน Give me five ทำไงคะ กาโต มีเต้น Give me five หน่อยนี้ เซมาเน่น Give me five อ่ะ Give me five กัน Give me five อีกครั้งหนึ่งกัน Give me five อีกทีหนึ่งทำให้เป็น Give me five ก่อน Give me five แล้วอันนี้ ตะวันซีนน โอเค มีหน้าหน้าตา มีเตียนซีโต้ยมีตาน โต้ยมีเตียนซีโต้ยมี โอ้ โอ้ ปิดกา นี่กา Give me five ก่อน Give me five เอ็นซิน Give me five ตันนี่ Give me five กับแม่ก่อน เออ Give me five พี่น้อง เช้านี้ก็เฮ็ดหยัง สิป้อนข้าวลูกบ่นี่
ป้อน
เจ้าหน้าสิป้อนข้าวลูกพี่น้อง
เล่นก่อน
ให้เล่นจักหน่อยก่อน เพราะเพิ่งตื่น Give me five ยังไงคะ เย้ เยี่ยม Good อ่ะ เมกิ เมกิสิ แต่งหน้าให้พ่อหน่อยเร็ว เมกิ
แต่งให้พ่อสิทาให้พ่อ
นี่
แต่งทาให้พ่อ
ทานะ ไม่ อันนี้เอานี่ทา สวย อ่ะ สวย หน้าขาวคอนลอน ทาแล้วก็หน้าขาวคอนลอนนะ ทาแล้วก็หน้าขาวคอนลอนนะ โอ้ Give me five. Give me five. เย้
อืม
กูกะ give me five อีสินกันซะ อีสินกันซะ ยังอันทอดยังเงิน
ไก่ย่างเมื่อกี้
โอ้ ไก่ย่างวิเชียรบุรี พวน ลูกข่อยตื่นมาก็เต้นพี่น้องเอ้ย มันดี จะมันดีหลาย ตื่นมาไห้ อันนี้ตื่นมาเต้น ตื่นมาเต้น ลูกหมอลำซิ่งของแท้ของจริง แสงทองฟินแลนด์ แล้วสิไปตัดผมนำพี่น้อง มื้อนี้สิไปตัดผมนำ อ่ะ Give me five. เฮ้ย เฮ้ย มีเต้นแต่แก Give me five อีสินกันซะ นี่แต่งหน้าแม่
นี่แต่งหน้าแม่ โอเค สวยไหม แม่สวยยัง
เฮ้ เฮ้ ตันเนี่ย พังบอล เฮ้ย เบิ่งทีวีพี่น้อง Give me five ก่อน Give me five. เจ Give me five. เจ อ่ะ พี่น้องไว้เจอกัน EP ต่อไปเด้อ EP นี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย ตุตะ